สวัสดีครับ Witty P. Chanel D นะครับ นักเลงมือสองนะครับ โปรดปรานมากของมือสองวันนี้ก็จะมีกล้องมาให้ทุกคนได้ดูอีกแล้วนะครับ คุ้นหน้าคุ้นตากันหรือเปล่าเจ้าตัวนี้ Hero Session 5 นะครับ ตัวนี้เป็น GoPro นะครับ ออกมาเมื่อ 2018 แล้วนะครับ ด้วยขนาดเล็กกระทัดรัด 3.5 เซนติเมตรคูณ 3.5 คูณ 3.5 นะครับ น้ำหนักเพียงแค่ 73 กรัมนะครับ ออกมาพร้อมๆกับ GoPro 5 นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเล็กที่มีความพิเศษที่ GoPro ทำแบบเล็กๆมาเนี่ย มี2รุ่นก็คือ GoPro Session 4 แล้วก็ Session 5 นะครับ ผมไม่เอาตัว 4 มาเนื่องจากว่าตัว 4 เนี่ย มันไม่มีการสั่นนะครับ แล้วก็ วิดีโอได้แค่ 1080p นะครับ ที่30 fps นะครับ หรือว่า 24 ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะไปดูภาพกับวิดีโอกันก่อนนะครับ เพื่อ จะได้ดูประสิทธิภาพการทำงานของเจ้า Session 5 ตัวนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอกันครับ
เดินชมแล้วกัน สนามกีฬาจังหวัดลำพูน เป็นด้านหลังนะครับ ทดสอบกันสั่นหน่อยนะครับ ผมวิ่งเท่านี้แล้วครับเหนื่อย
จากวิดีโอแล้วก็รูปภาพที่ได้ชมกันไปนะครับ GoPro Session 5 ตัวเนี้ยคุณสมบัติเขาคือสามารถถ่าย 4K ที่ 30 fps ได้นะครับ แล้วก็ ถ่ายสูงสุดที่ 90 fps นะครับ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ที่ ความละเอียด 1080 พิกเซลนะครับ กันน้ำได้นะครับ ถ่ายรูป 10 เมกนะครับ มีกันสั่นด้วยตัวนี้ Stabilizer นะครับเขาเรียกอะไร Stabilizer น่าจะใช่เนาะ นะครับมีวิดีโอโหมดทั้งถ่ายธรรมดาแล้วก็ถ่าย Time Lapse นะครับ มี voice control ด้วย GPS ก็ GPS tracking ก็มีนะครับตอนนี้เนาะ ซึ่งจากการทดสอบเนี่ยจะเห็นว่าภาพถ่ายกับวิดีโอที่ถ่ายมาเนี่ยภาพถ่าย ในโหมดกลางวันก็ถือว่าทำได้ดีนะครับระดับหนึ่งแล้วก็กลางคืนเนี่ยจะมีเม็ดสีแตกนะครับหรือเขาเรียกว่าน้อยนั่นแหละครับเต็มภาพเก็บภาพได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจากด้วยเทคโนโลยีเมื่อหลายๆปีก่อนนะครับทำให้เก็บภาพ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในกลางคืนนะครับ ซึ่งวิดีโอก็มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ สามารถบันทึกภาพกลางวันเนี่ยผมว่าค่อนข้างโอเคเลยเนาะ ค่อนข้างโอเค แล้วก็ถึงแม้กันสั่นมันจะไม่ smooth เท่าไหร่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ คุณสมบัติเนี่ยจากคุณสมบัติที่ผมพูดมาเนี่ย ตัวเนี้ยแบตเตอรี่เขาอยู่ได้เป็นชั่วโมงเลยนะครับ ใครที่ทำ Vlog สามารถใช้ได้นะครับ ตัวนี้ใช้ได้ เอาติดหมวกนี่ แจ๋วมากเลยนะครับ ผมบอกว่าติดหมวกติดรถอะไรเนี่ยเจ๋งมากตัวนี้นะครับ ทนด้วยนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักขนาดน้ำหนักอยู่ที่ 73 กรัมทำให้สามารถเอาไปติดกับ FPV นะครับ FPV เนี่ยได้แจ่มแมวมากนะครับ ผมก็บอกเลยแจ่มแมวมาก ผมชอบมากนะครับ ใช้งานได้กลับด้านหรือเปล่าวะ เนี่ยโดยเคสที่เขามีมาให้นะครับ เอาไปใส่กับ FPV เนี่ย มันแจ่มมากนะครับสำหรับเจ้า GoPro Session 5 ตัวนี้นะครับ การทำงานมันจะเปิดจากด้านหลังนะครับ เปิดด้านหลังเราก็สามารถเข้าไปโหมดการทำงานนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยมันก็แสดงขึ้นมา ก็มีหลาย ๆ โหมดนะครับ ให้เราเลือกนะครับ ทั้งโหมดรูปภาพการตั้งค่าต่าง ๆ เนี่ยสามารถใช้ จอเล็ก ๆ เนี่ยตั้งค่าได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถนะครับนี่ Connection นะครับ ใช้แอปร่วมกับ GoPro รุ่นหลัง ๆ ได้เลยก็คือ GoPro Quik นะครับ เราก็เชื่อมต่อ Wi-Fi เข้าไปนะครับ เมื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยก็เข้าไปที่ GoPro Quik ก็ สามารถ Connect Control ทั้งสั่งถ่ายภาพอะไรได้เลยนะครับ ตัวนี้ นะครับเป็ดเสร็จอยู่ในนี้ได้เลยนะครับ อัปเดตโซเชียลได้เลยนะครับ เนี่ย อันนี้นี่ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลองหาดูนะครับ ตัวนี้เนาะผมคิดว่าน่าจะดีนะครับ ด้วยคุณสมบัติที่ผมกล่าวมาเนี่ยถามว่ามันเหมาะกับอะไรนะครับ ผมคิดว่า Vlog ก็ใช้ได้เนาะ แต่ว่ากันสั่นก็ต้องยอมรับหน่อยว่า มันสู้ 7 8 9 10 ไม่ได้เลยนะครับกันสั่นเนาะภาพในส่วนของวิดีโอนี่โอเคครับใช้ได้ครับ ดูภาพ การกดถ่ายภาพเนี่ย ก็บันทึกภาพกลางวันถือว่าทำได้ดีนะครับ แต่ว่าภาพกลางคืนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่อง noise เยอะหน่อยนะครับ ด้วยขนาดที่จิ๋วขนาดนี้เหมาะกับอะไรนะครับ ติดหมวกครับแจ๋วมากนะครับ และที่พลาดไม่ได้สำหรับผมคือการใช้งานติด FPV โดรนนะครับ อันนี้ ที่ผมซื้อตัวนี้มาเพราะว่าด้วยเหตุผลนี้แหละครับ การใช้กับ FPV เนี่ย ด้วยน้ำหนัก 73 กรัมนะครับ สามารถเอาไปติดกับ FPV ได้นะครับ แล้วก็ถามว่าเจ้าตัวนี้เหมาะกับ FPV ขนาดไหน ผมแนะนำรุ่น 3 นิ้วขึ้นไปนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นขนาดเล็กเนี่ย 3 นิ้วนี่ไม่ใช่แบบ ลำวูฟลำอะไรนะลำวูฟน่าจะได้อยู่นะครับ ก็ได้อยู่นะครับ ซึ่งมันจะสะดวกมากเลยนะครับ เวลาไปติดเนี่ย ภาพออกมาเนี่ย กันสั่นที่เขาให้มาเนี่ยมันเพียงพอกับการติดตั้ง FPV นะครับ เพราะว่ามันไม่สั่นอะไรมาก ไม่เหมือนกับวิ่งทางรถนะครับ ก็ ตัวนี้ก็เป็นกล้อง Action Cam อีกตัวหนึ่งที่ออกมา 3 ปีแล้ว แต่ทำไมผมถึง เอามาคุยด้วยนะครับ เพราะว่าผมคิดว่า ถ้าหาได้เนี่ย ก็ถือเป็นบุญวาสนานะครับ มันหายาก นะครับนักเลงมือ 2 นี้แนะนำเลยนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย ราคามันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ ตัวนี้ผมได้มา 2,900 นะครับ 2,900 ซึ่งราคามือ 2 ของ Session 5 ตัวเนี้ย ไล่ตั้งแต่ สภาพการใช้งานแบบ เขาเรียกว่าอะไรถูลู่ถูกัง สภาพยับเยินเนี่ยมันไต่ตั้งแต่ 2,000 ไปเลยนะครับ 2,000 ไปเลย แบบยับเยินนะครับ จนไปถึง 5,000 เลยนะครับ ตัวเนี้ยหายากมากนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าใคร หาได้ตัวนี้นะครับ ก็จงเก็บไว้นะครับ เก็บไว้สะสม นะครับ ก็นักเลงมือสองขอแนะนำนะครับ ตัวนี้ FPV แนะนำเลยนะครับ เหมาะเหมาะเหมาะมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านที่หากล้อง Action Cam สักตัวนะครับ ทั้งทำ Vlog นะครับ ถ่ายคลิปอัปเดตโซเชียลเนี่ย ใช้ได้เลยนะครับ แอปเดียวกับ GoPro แล้วก็ติดโดรนนี่เจ๋งมากนะครับ คลิปนี้ก็คงขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ GoPro Session 5 นะครับ เสียงโคตรยากเลย นะครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปต่อๆไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับ